ในนามของคณะผู้จัดการอบรม ขอขอบพระคุณท่านรองนายแพทย์เรื่องสมาธิบำบัดแก่ผู้รับผิดชอบงานในหน่วยบริการของวันนี้ กลุ่มงานการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุตรดิตถ์ได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากกองทุนภูมิปัญญาการแพทย์แผนไทยและการการแพทย์ทางเลือก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อส่งเสริมการดูแล รักษาฟื้นฟู กลุ่มผู้สูงอายุ กลุ่มผู้ป่วยเรื้อรัง กลุ่มผู้ป่วย Long Term Care Intermediate Care และผู้ป่วย Palliative Care ให้ได้รับการดูแลแบบองค์รวม โดยใช้ศาสตร์ของสมาธิบำบัดแบบ เอส เค ที เข้ามาช่วยรักษาและฟื้นฟูสมรรถภาพของผู้ป่วยให้ดีขึ้น ส่งผลดีต่อการทำงานของระบบประสาทส่วนกลาง ระบบประสาทเป็นอย่างดี จนพัฒนาเป็นรูปแบบ สมาธิบำบัดแบบใหม่ขึ้นมา เจ็ด เทคนิค เพื่อช่วยเยียวยาผู้ป่วย สมาธิบำบัดแบบ เอส เค ที สามารถลดความเครียดของผู้ป่วยและการควบคุมระดับน้ำตาล ไม่ให้มีระดับน้ำตาลในเลือดและลดการเกิดภาวะแทรกซ้อน ส่งผลให้ผู้ป่วยมีคุณภาพชีวิตทั้งนี้ได้รับ การสนับสนุนวิทยากรผู้เชี่ยวชาญด้านสมาธิบำบัดแบบ เอส เค ที จากโรงพยาบาลอุตรดิตถ์ ผู้เข้ารับการอบรมประกอบด้วย แพทย์แผนไทย พยาบาล นักวิชาการสาธารณสุข และสหวิชาชีพ จากโรงพยาบาลศูนย์ โรงพยาบาลชุมชน โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล
กลุ่มคนเหล่านี้มีอายุยืนยาวมากขึ้นเนาะ แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยเทคโนโลยีทางการแพทย์ และระบบการสาธารณสุขของเรามีการพัฒนามากขึ้น บางทีญาติเขาก็ยังทำใจไม่ได้ที่เขาจะคงไม่รอตัวระยะสุดท้าย ซึ่งระยะสุดท้ายของชีวิตระยะสุดท้ายผมลงภาคแล้วเมื่อสามสิบปีที่แล้ว เรื่องนี้ผมว่า น่าสนใจเพราะเราไม่เคยมีเรียนในโรงเรียนแพทย์หรือโรงเรียนพยาบาลที่เราเคยเรียนเนาะ บางทีตอนใหม่ๆความเสี่ยงแล้วเออก็น่าดีเนาะ พอหลับตาไปเรื่อยๆนะผมว่าผ่อนคลายดีน่าสนใจนะ อยากคุยว่ากลุ่มงานเลยจริงๆถ้าเราทำเนี่ยการประเมินผลก็สำคัญนะเรื่องนี้เนาะดีมากเพราะมี paper แล้ว เราจะมีทางของเราเลย
ก็ผมก็หวังว่าพวกเราจะได้รับความรู้ที่รับจากการอบรมในวันนี้นะครับจะเป็นแนวทางในการปฏิบัติงาน แล้วก็พัฒนางานของเรา ที่ดูแลกลุ่มผู้สูงอายุนะฮะแล้วก็กลุ่มผู้ป่วยโรคเรื้อรังรวมทั้งผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองซึ่งเราทราบดีแล้วเนาะครอบครองนะครับ ถ้าเรามีความรู้พวกนี้ได้ดีเราก็จะไปดูแลเขาให้มีประสิทธิภาพและส่งเสริมเนาะไม่ใช่ส่งเสริมให้เราครอบครัวมีชีวิตคุณภาพชีวิตที่ดีไปด้วยนะครับ ก็ทานอาหารนี่ต้องแยกๆกันก่อนนะ แยก
ขอขอบคุณท่านนายแพทย์เสรีนพรัตน์นะคะที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในการเปิดการอบรมฟื้นฟูความรู้สมาธิบำบัดแก่ผู้รับผิดชอบงานในหน่วยบริการ
จะได้รับก็คือ ตัวเราเองค่ะ นะคะ เพราะฉะนั้นในหลาย ๆ ท่านเนี่ยอาจจะเนี่ยที่เราจะต้องทำก็คือการร่วมมือการทำงานของทีมสหวิชาชีพนะคะ ทีมในสาธารณสุข ตอนนี้พวกเราก็เหมือนกลุ่ม กลุ่มเปราะบางไหมคะ <laughs> คำว่ากลุ่มเปราะบางไม่ใช่แบบผู้สูงอายุเปราะบางนะคะ ตอนนี้พวกเราหวั่นไหวไหม เราจะต้องเปลี่ยน ใช่ไหมคะ เปลี่ยน เอ่อที่ทำงานเปลี่ยนไหมคะ ไม่ได้เปลี่ยนนะคะ หลายคนพอไปที่รพสตน้องเขาบอกว่าที่ทำงานไม่ได้เปลี่ยน อยู่ที่เดิมนี่แหละพี่ แต่หัวเปลี่ยนถูกไหมแต่ว่าสิ่งนี้ค่ะ มันอาจจะทำให้เรารู้สึกว่าบางทีเราหวั่นไหวกับมันเหมือนกันนะคะ ว่าเอ๊ะอะไรจะเกิดขึ้นกับเรา แต่ถ้าช่วงสถานการณ์โควิดที่ผ่านมา บอกเราได้ค่ะว่าทุกอย่างเป็นไงคะ ไม่แน่นอน ไปในบางครั้งเราเองเราไม่ได้ตั้งรับ แต่ถ้าในครั้งนี้นะคะ เรื่องของสมาธิบำบัดคือตนเองอะนะคะ ก่อนที่จะได้เรียนกับอาจารย์ดรสมพร ก็ได้มีโอกาสนะคะ ได้มีโอกาสฝึกก่อนค่ะ ฝึกก่อนที่จะพบกับอาจารย์ การสุขศึกษาโรงพยาบาลอุตรดิตถ์เขากำลังเตรียมเรื่องของการอบรมทางทีมวิทยากร ลงไปในถึงทั่วละ ประชาชนรู้ละ แต่เจ้าหน้าที่เราอะเรารู้น้อยกว่าเขาคนไหนบ้างคะที่ได้เข้าอบรมของที่โรงพยาบาลอุตรดิตถ์ตั้งแต่ปีหกหนึ่งกับหกสองค่ะ ขอมือหน่อยค่ะ โอ้โห มีอยู่อ๋อตายขอมือยกขึ้นโอ้ดีใจมากเลยค่ะ อีกคนนะคะ อันนั้นน้องอยู่ที่ไหนนะคะ น้ำรีใช่ไหมคะ อ๋อ น้ำพีทองแสนขันนะคะ
ทำให้เส้นเลือดขยายแล้วก็มีออกซิเจนไปเลี้ยงในร่างกายได้เยอะนะคะลดความวิตกกังวลนอนหลับสบายนะคะเก็บพวกหลักเลยก็คือตัวที่รับสัญญาณ ชั้นนอก แล้วก็มีของสิบสองคู่ส่วนในเทคนิคที่สองผ่านเส้นประสาทสมองสิบสองคู่แล้วก็เส้นประสาทไขสันหลังสามสิบเอ็ดคู่เพราะฉะนั้นจะช่วยลดอาการอักเสบได้ทั่วร่างกายไวรัสที่เข้ามาในร่างกายเราทุกที่เนี่ยโดยกลไกของเทคนิคที่สองก็จะช่วยในเรื่องของการไหลเวียนของเลือดช่วยลดการอักเสบและการ อาการที่ข้างเคียงจากอักเสบก็คือไข้สูงปวดศีรษะครั่นเนื้อครั่นตัวนะคะลดความดันแล้วก็ลดน้ำตาลด้วยสำหรับคนที่มีโรคเรื้อรังอยู่
ออกทางปากยาว สูดลมหายใจเข้าจมูกลึกๆกั้น ผ่อนลมออกทางปากยาว สูดลมหายใจเข้าจมูกลึก สอง สาม ผ่อนลมออกทางปากยาว หายใจเข้าจมูกลึก กั้นไว้นับหนึ่งผ่อนลมออกทางปากยาว สูดสอง สาม ผ่อนลมออกทางปาก ผ่อนลมออกทางปากยาว กั้นไว้นับหนึ่ง สอง สาม ผ่อนลมออกทางปากยาว สูดลมหายใจเข้าจมูกลึก สูดลมหายใจเข้าจมูกลึกสองสาม ผ่อนลมออกทางปากยาว กั้นไว้นับหนึ่งสองสาม
เป็นยังไงคะ ง่วงไหมหลายคนง่วงหรือหลับไปคะอันนี้นี่เราฝันไปไหมคะ <laughs> เป็นไงบ้างคะ
นะคะ อยู่รพสตน้ำพีนะคะอำเภอทองแสนขันค่ะ เป็นพยาบาลนะคะ ดูแลเรื่อง ซี ดี แล้วก็ palliative care ค่ะ หลังจากเมื่อกี้นะคะที่ได้ทำไปเอ่อส่วนตัวไม่มีโรคประจำตัวอะไรนะคะ แล้วก็ความดันโลหิตนะคะ ก่อนทำ เอส เค ที นะคะ ได้ หนึ่งร้อยหนึ่งกับเจ็ดสิบนะคะ ชีพจรได้ แปดสิบ ค่ะ ออกแซตได้ หนึ่งร้อย หลังทำนะคะ อ่าความดันนะคะ เหลือ เก้าสิบสาม นะคะ ตัวล่างเหลือหกตัวตัวล่างเหลือ หกสิบห้า นะคะ แล้วก็ชีพจร แปดสิบเจ็ด นะคะ ออกแซตปลายนิ้วได้ หนึ่งร้อย นะคะ หลังจากที่ทำไปนะคะ ก็รู้สึกโล่งค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าปลายมือค่ะ จะชาๆนิดนึง ค่ะ ก็โดยรวมก็ถือว่าเดี๋ยวจะนำไปปรับใช้กับตัวเองนะคะ
ค่ะ
พยายามนะคะ
ค่ะ คืออาการยิบยิบปลายมือไม่ใช่ชามือนะคะ
ค่ะ
เอ่อคือ ร่างกายเราอะค่ะ ระบบประสาทเนี่ยมันวิ่งทั่ว ถ้าเกิดเรารู้สึกยิบยิบปลายมือน่ะ นั่นแสดงว่าถูกแล้วนะคะ ถูกแล้ว เพราะว่าแสดงว่าเอ่อเราหายใจได้ถูก แล้วก็จากของน้องเนี่ยขอบคุณมากเลยนะคะ เห็นไหมคะว่าความดันเนี่ยตอนแรกก็ยังกังวลอยู่นะ แต่น้องเขาเคยฝึกมาก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะเอ่อเขาก็จะต่อได้ง่าย ความดันลดเลยค่ะเหลือเก้าสิบสาม หกสิบห้า แต่บางคนเก้าสิบ เก้าสิบน่ะลดเลยเหลือหนึ่งร้อยสามสิบอย่างเงี้ยค่ะเขาก็พอใจ เพราะจริงๆแล้วเนี่ยที่เขามารอหมอนานๆเขายอมนั่งรถไกลๆมาแล้วก็มาหรือว่ามาหาเราเนี่ยเขาอยากความดันลง คือตรงนี้เนี่ยอาจจะมีว่าที่พี่ใช้เทคนิคนะคะพี่จะเอ่อจะบอกไปเลยแล้วก็ให้ทำไปเลยเนาะเอ่อเปลี่ยนในท่านอนค่ะ แล้ววิธีการง่ายที่สุดถ้าคนไข้นอนได้เนี่ยเราให้เขานอนเลยค่ะ นอนแล้วก็ทำ เอส เค ที เลย
ทำแล้วมันจะเป็นยังไง พอทำเมื่อกี้อะเมื่อกี้แผ่นอยู่ตรงน้องพิมพ์อะค่ะ
อืม
มันลดลงนะคะ ทั้งค่าบนค่าล่าง แต่สิ่งที่ประหลาดใจก็คือว่าชีพจรนะคะจากเจ็ดสิบสี่มันเป็นแปดสิบถามว่าเกิดอะไรขึ้น ก็กำลังวิเคราะห์ว่า เอ๊ะ การที่เราใส่แมสอะแล้วเราหายใจเข้าออกยาวๆอะค่ะ มันมีผล ยังไงบ้างหรือเปล่า
จริงๆแล้วมีผลค่ะ เพราะว่าปกติเนี่ยจะให้เปิดโล่งๆเนาะแต่ก็คือแบบในช่วงโควิดเนี่ยก็ไม่กล้าไม่กล้าที่จะนั่นด้วย
ค่ะ
แต่ว่าเร็วขึ้นเนาะแล้วก็ช่วงจริงๆแล้วช่วงจังหวะที่อาจารย์ให้เนี่ยในตัวของ เอส เค ที หนึ่งอันเนี้ย จะสั้นกว่าธรรมดานะคะ ถ้าปกติเนี่ยอาจารย์จะให้ประมาณ สิบห้า วินาที เพราะฉะนั้นจะนานกว่านี้ แต่ตัวตัวชีพจรน่ะที่เร็วขึ้นเนี่ยบางทีมันอาจจะมีผลจากที่เอ่อจากที่เรายังไม่เคยเคยทำมาก่อน ก็จะทำให้ตัวของปฏิกิริยาในร่างกายเรามันเหมือนว่าการการบีบตัวของหัวใจนะคะแล้วเราแยกมือพอครบสามสิบรอบลมหายใจนะคะ แยกมือออกจากกัน แล้วลืมตาค่ะ หายใจเข้าออกทางจมูกค่ะ แล้วก็นับหนึ่ง นับสอง สาม สี่ ห้าลงเรื่อยๆนะคะ พอสิบห้าเนี่ยสิบห้าเราจะหยุดเป็นไม้กางเขนพอดี สิบเก้า ยี่สิบ จนถึงสามสิบค่ะ ก็จะมาอยู่ข้างตัว ผ่อนลมออก เคยมีคนไข้ที่น้ำลิตอะค่ะ พอไปถึงนะคะ สั่งเนี่ยเขาเขาเขาน่ารักมากอะเอาเอาสมอน้ำลิตอะ ไปนะพอเสร็จแล้วตอนเย็นเขาก็ทำเนาะเขาก็ทำแล้วเสร็จแล้วลูกผัวมากวนไงบอกอย่ามายุ่งกับฉัน ฉันกำลังฝึกสมาธิแต่เขาทำได้ไงแล้วก็มาไอ้ครอบครัวก็สงสัยว่าทำอะไรมานั่งหายใจพูดป้าดแล้วทำแล้วก็ได้ผลมากเลยจากวิจัยที่พี่เล่าให้ฟังนะคะและนำไปใช้ได้ นะคะในการปรับเปลี่ยนเนาะแต่ไม่ต้องกังวลไม่ต้องเครียดทำได้ก็ได้
ต้นแขนแนบหูฝ่ามือสองข้างเอาประกบกันเท่าที่ท่านทำได้ ตอนนี้เทคนิคนี้บอกนิดนึงเพราะว่าคนที่มีการอักเสบมันจะปวดต้นแขนมากแล้วจะมีความรู้สึกว่า ครั่นเนื้อครั่นตัวนะคะคล้ายๆกับคนจะเป็นไข้แต่ความจริงไม่เป็นไข้พอท่านฝึกเสร็จก็จะทำให้อาการที่ท่านมีไข้ขึ้นสูงเนี่ยลดลงทันทีเลยทั้งเทคนิคที่หนึ่งที่สองเพราะนั้นเนี่ยอดทนฝึกนิดนึงเพื่อที่จะช่วยให้ปอดเราแข็งแรงแล้วก็ไม่ให้เชื้อลงไปที่ปอดนะ
เอ่อ ท่าค่ะท่าเทคนิคที่สองค่ะอ่าที่บอกเมื่อกี้แต่อย่างนี้นะคะถ้าเป็นที่โต๊ะเราจะแขนพอลงไปอ่ะมันจะโดนโต๊ะติดอยู่
เราก่ายไปด้านหน้า
เรา
สูดลมหายใจเข้าจมูกลึก ผ่อนลมออกทางปากยาว กั้นไว้นับหนึ่ง สอง กั้นไว้นับหนึ่งยาว สูดออกทางปากยาว สูดลมหายใจเข้าจมูกลึก